สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมสวนผลไม้นะคะ พิกัดอยู่ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ขนาดของที่ดินคือ1ไร่52ตารางวานะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ ตรงนี้มีโฉนดครุฑแดงด้วยกัน2ใบเนาะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ยกแปลงเลย1ไร่52ตารางวาเนี่ย ขาย 1,950,000 บาท ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้เนาะ สวนผลไม้ก็เป็นสวนผลไม้พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมค่ะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ในแปลงที่ดินนะคะ แปลงที่ดินจะแบ่งด้วยกันเป็น2โฉนดนะคะ โฉนดแรก200ตารางวาจะเป็นสวนผลไม้นะคะ สวนผลไม้เต็มสวนเลยเนาะ นี่ค่ะ เริ่มต้นด้วยทุเรียนนะคะ ทุเรียนต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย มี4ต้นเนาะ แล้วก็ในสวนเรามีน้ำประปาหมู่บ้านมาแล้ว แล้วก็ไฟฟ้าลูกค้าสามารถขอมิเตอร์ ได้เลยเนาะ เขามีเสาลงมาให้แล้วนะคะ ลูกค้าไปต่อขอมิเตอร์ได้เนาะ ทุเรียนมี4ต้นนะ มีต้นหนึ่งให้ลูกอยู่นะคะ นี่ ไม่รู้ลูกค้าเห็นหรือเปล่า นี่นะคะ มีลูกทุเรียนละ ถ้าลูกค้าคนไหนทำเป็นนะคะ ก็น่าจะได้ผลผลิตที่ดีกว่านี้เนาะ เจ้าของ ทำไม่ค่อยเป็นก็เลยผลผลิตก็ไม่ค่อยติดนะคะ แล้วก็มีต้นเล็กๆนะคะ ต้นเล็กๆที่ปลูกใหม่ตรงนี้นะคะ ทุเรียนแบบนี้อีก7ต้นนะคะ แล้วก็มีมะยงชิดเนาะ มะยงชิดแบบนี้นะคะ ให้ผลผลิตแบบนี้ค่ะ มี6ต้นนะคะ มะยงชิดในสวน เนี่ยเจ้าของไม่ได้เก็บเลย สุกแล้วเนี่ย แล้วมีกระท้อนนะคะ กระท้อน ต้นใหญ่ แบบนี้เลยเนี่ย5ต้นนะ กระท้อน ส้มโอ ส้มโอให้ลูกแล้วนะคะ อีก5ต้นนู่น ส้มโออยู่ตรงนั้นหนูนะคะ แล้วก็เงาะโรงเรียนอีก4ต้นเนาะ เงาะโรงเรียน4ต้น แล้วก็สับปะรดนะคะ สับปะรด10ถึง20ต้นเนาะ โดยประมาณ พาชม อันนี้จะเป็นอยู่ในพื้นที่200ตารางวานะคะ กระท้อนก็ต้นใหญ่นะคะ อันนี้เราไม่แบ่งขายนะคะ เราขายรวมยก2โฉนดนะคะ1ไร่52ตารางวา ขาย 1.95 ล้านนะคะ เจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้นะคะ นี่เงาะกำลังติดดอกนะคะ กำลังติดดอกเลย นี่ก็จะเป็นสวนผลไม้นะคะ ผลไม้เต็มพื้นที่เลย ตัวแปลง200ตารางวาค่ะ หน้าจะกว้างนะคะ ตรงนี้จะกว้าง 32 เมตรนะคะ แนวยาวนะคะ ประมาณ 27 เมตรเนาะ แล้วก็ถ้าหันหน้าออกเขาจะเป็นทิศเหนือนะคะ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งนะคะ จะเป็นพื้นที่โล่งๆนะคะ พื้นที่โล่งๆเนี่ย 252 ตารางวานะคะ จะเป็นด้านซ้ายมือของเหล่งนะคะ อันนี้ก็เวลาใครทำบ้านสวนนะคะ ก็ปลูกบ้านโดยพื้นที่ 252 ตารางวานะคะ แล้วก็ 200 วาเนี่ย ก็คงความเป็นสวนผลไม้ของเขาไว้ ตรงนี้เป็นเชิงเขานะคะ เป็นที่ดินเชิงเขา ความสูงจากระดับน้ำทะเล 30 เมตรเลยนะคะ ตรงเนี้ย อันนี้พื้นที่ 252 เนาะ 252 เนี่ย หน้ากว้างนะคะ 252 ตารางวาเนี่ย หน้ากว้าง 48 นะคะ แนวยาว 21 เมตร นี่ แล้วก็แถวนี้นะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านเยอะมาก เพื่อนบ้าน หลายหลังมากๆเลย นะคะ กว้างนะคะ พื้นที่1ไร่52 ตารางวาเนี่ย และราคาดีมากเลย ตรงนี้เป็นหินตั้งนะคะ ตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกเนาะ ได้วิวภูเขาด้วยนะคะ ปลูกบ้าน หันหน้าเข้าเขาจะเป็นทิศเหนือเนาะ ก็ปลูกบ้านเทควิวเขาก็ได้นะคะ ตัวถนนเข้ามานะคะ ตรงนี้เป็นถนนสาธารณประโยชน์เนาะ เจ้าของแบ่งหักเป็นสาธารณประโยชน์ไว้ให้นะ เดี๋ยวเจ้าของจะมาเคลียร์ลิงถนนให้นะคะ ตอนนี้คือยังไม่ได้เคลียร์ลิงเนาะ เหล่งเห็นเป็นผลไม้ เหล่งก็เลยมารีวิวให้ก่อน เพราะว่าพอดีช่วงนี้นครนายกเป็นหน้าผลไม้นะคะ เหล่งทวนอีกทีเนาะ เนื้อที่1งานไอ้1ไร่นะคะ กับ 52 ตารางวาเนาะ ยกแปลง 1,950,000 บาท เจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะอยู่ใกล้กับเป็นหินตั้งที่อยู่ใกล้กับวัดป่าศรีถาวรนิมิตรนะคะ ของเราจะอยู่ก่อนวัดป่าศรีถาวรนิมิตร อยู่ห่างจากวัดป่าประมาณ 2 กิโลนะคะ วัดเขานางบวช 4 กิโล ถ้าลูกค้าจะดูที่ดินนะคะ พิกัดนัดคือวัดเขานางบวชนะคะ รอที่วัดเขานางบวชเนาะ เหล่งไม่ส่งพิกัดให้นะคะ ถ้าใครอยากชมพื้นที่นัดกันที่วัดเขานางบวชเลยนะคะ แล้วก็เขื่อนขุนด่านนะคะ 12 กิโล ตัวเมืองนครนายกโรงพยาบาลนครนายกนะคะ 12 กิโลเช่นกัน ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 90 กิโลนะคะ โฉนดครุฑแดงไม่ติดภาระใดๆนะคะ อันนี้ เพื่อนบ้านเยอะนะคะ ก็ถ้าเป็นหินตั้งราคาแบบนี้นะคะ ก็ มีมาไม่บ่อยเนาะ ถ้าใครชอบก็อยากให้ตัดสินใจก่อนนะคะ นัดชมนะคะ เดี๋ยวเหล่งพาชมเนาะ ถ้า สนใจชอบจริงๆ ราคาก็ยังคุยกับเจ้าของได้อยู่นะ แต่ว่า ต้องลองมาคุยกันจริงๆว่าเราชอบจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ลูกค้าก็มา ปลูกบ้านได้เลยนะคะ ผลไม้ไม่ต้องปลูกแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นหน้ามะยงชิด มะยงชิดกำลังออกดีเลย นี่ก็แนวตรงไปนะคะ มีหลักหมุดนะคะ หลักหมุดเห็นชัดเจนเลยนะคะ สวน แน่นมากเลย ผลไม้ เต็มพื้นที่ ดินดีนะคะ ปลูกต้นอะไรก็งาม มะยงชิดดู มะยงชิด โอ้โห ลูกใหญ่ๆมากเลย ทุนเก้า ทุเรียนก็อยู่นี่ ลูกนี้ต้องรักษาไว้ทุเรียน ก็น้ำเขาใช้น้ำประปารดนะคะ ใช้น้ำประปารด ที่เดินออกมาเพราะจะพาดูหมุดโฉนดเนาะ นี่นะคะ นี่จะเป็นหมุดโฉนด นะคะ ที่ดินของเรา หากลูกค้านะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ อยากสอบถามก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0915466541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะ หากฟังไม่ทันนะคะ ลูกค้าสามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ